เราจะมาฉลองกันนะครับทุกคน <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายอีกเพราะมันคือความภาคภูมิใจของเรานะครับทุกคน <laughs> อาวัน อ้าวให้ใครก่อนดี ให้พี่ตังก่อน ฉลองฉลองวันนี้เราต้องฉลองเอาไปดี พี่แว่นลุกขึ้นดีๆลูกแว่นลุกขึ้นดีๆครับ ขอ ขอฝั่งนี้ลูกขอ จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บฝั่งนี้โอ้ยเก่งจุ๊บปากโอ้จุ๊บเก่งมาก โอ้ขอครับโอ้ขอครับขอฝั่งนี้ครับขอฝั่งนี้ได้ไหมครับลูกครับกินไหมครับลูกครับ โอ้ครับ โอ้โห กินไหมนี่กินไหมครับ อุ้ย เอาอันนี้ลูกโอ้โห เก่งจังเลยกินนะครับ ครับมีเสียงด้วยครับมีเสียงก่อนครับ ครับผม ครับครับครับโอ้ โห บอกว่าเอามันกลัวกระเป๋าไหม มันกลัวกระเป๋าไม่ยอมเข้าแม่มันกลัวกระเป๋านั่นน่ะ ยายเขาฉลองอะไรยายเขากินขนมแล้วเขาก็กินอีกแล้วเด้อ เราฉลองกันนะครับผมนี่นี่กลัวสีได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณ3 ปี 4 ปีผุดเราวะ นั่นน่ะ เฉียบไหล <laughs>
มันหมดอายุวันไหน
หมดอายุวันไหน
กระดาษขาว
กระดาษขาวๆนี่เหรอโอ้ยยายคือเอิญมันกระดาษขาวๆ <laughs> มันคือ Google AdSense <laughs> มันไม่มีหมดอายุเพราะว่าเขาส่งมาให้เรายืนยันที่อยู่เพื่อที่เราจะรับเงินชำระเงินรับชำระเงินเขาเรียกเนาะ เราทำได้เท่าไหร่เขาก็ ทีนี้เขาก็จะปึ๊บปึ๊บให้เราไง เขาก็จะโอนชำระเงินให้เรา แต่ก่อนเราไม่ได้ เรายังไม่ผ่านกฎ เขาก็ไม่มีช่องทางที่จะโอนเงินให้เราอันนี้เขาส่งมาเพื่อที่จะยืนยันที่อยู่ ให้เรา ที่อยู่การรับชำระเงินแล้วก็ ยืนยันเลขหมายบัญชีนะครับทุกคน ว้าว กล้วยคือเหลืองอุยหุยดีแท้ คือเหลืองไปตะแซบแท้อันเห็นน้ำมาไหม อ๋อพี่ตังได้พัดลมใหม่นะครับทุกคน
ตังกินกล้วย
พี่ตังได้พัดลมประจำตัวใหม่ <laughs> ให้ยืมเป่าก่อนนะ โอเคนะ โอ้ละโอ้แล้วเข้าไปทำไมล่ะข้างในล่ะโอ้ละโอ้ เราไปสอยลำไยกันดีไหม เราไปสอยลำไยกันไหมฮะอ้วน แม่จ๋าบอกว่าตอนเย็นได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ค่อยฮ้อน เอ้ยเนาะคนน่ะ เขาไปเฮ็ดอีหยังบุในกรงหั่นน่ะ เดี๋ยวก็จะไปเป่าพัดลมกับพี่ตังดีกว่าเหรอมันร้อนเกินไปเหรอ พี่ตังขอกินน้ำเย็นก่อนได้ไหมเหรอโอ้น้ำแข็งจนละลายแบบเร็วเลยวันนี้ เหลือตั้งว่าก้อนหนึ่งโอ้ยผู้ใดเอาขนลงไปหั่นในหมูกินนะนะฮะ อากาศร้อนมากเลยทุกคนดู ห่อนแดดเปรี้ยงๆเลย
ไม่อาการร้อนทุกที
ไหม ยายว่าพวกเฮาเป็นพระอาทิตย์ โอ้โหทุกคน ดูมันกินน้ำเย็นทีไรมันเอาขาจุ่มทุกทีเลยอ้วนนี่ เดี๋ยวเฮ้อะ ดีนะเห็นทันเมื่อกี้ดิ โอ้ แม่จะสอยมะพร้าวให้กินนะเนี่ย โอ้ก็กินด้วยหน่อยเหรอแม่เหรอ แม่กินได้ไหมเหรอเหรอกินบ่ได้หรอกมันขนร่วงปะ อ้วนเอ้ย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  ไอ้ดิ๊กไปเป่าเย็นกับลูกกันดอกฮะ ไปเป่ากับพี่ตังเลยน่ะพี่ตังมันเย็นสบายแล้วน่ะโอ้ยตังมันได้พัดลมไอน้ำเถอะวะ เย็นไหมลูก โอ้ย ทีหลังก็เย็นแต่ละโอ้ยเย็นแบบว่าปากบ่เตียงเลย ปกติจะร้องงอแง เวลาร้อนๆนางจะร้องงอแง ขอโน่นขอนี่ขอนั่น พัดลมก็ไอน้ำ น้ำก็น้ำเย็นจะร้อนไปไหนอีกไหม ให้ตังมาได้ว่าตังห่อนได้กันหน่อยมันเย็นสบายแบบนี้นะไงพุ่งใช้เลยได้แบบนี้จักหน่อยเนี่ยโอ้ยเปิดพุ่งใช้เลยเหรอแบบนี้ ไม่หอบเมื่อกี้หอบแหกๆเลย ได้พัดลมไม่แหกไม่หอบเลย มันหันเศร้าแห้งกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา ทุกคน โอ้ เกี่ยงเป็นเรียนเลยนะ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรลูกจิ้งเหลน จิ้งเหลนตลก โอ้ยอย่าแปลผ้าขาวออกเลยนี่หนังกลางแปลงเอาออกไปเลยมันเห็นทางผุนมันสิหลดหลอดอุ้ยนกพี่นก พี่นกตลกหนูจะไปจับเขานะให้เขาอยู่ด้วยนะลูกนะ ไหนอะนกหายไปแล้ว เกี่ยงปิลินแล้วทั้งนี้ รอมันแห้งนะทุกคน รอมันแห้งนะครับทุกคน แว่นมาปอกมะพร้าวให้ป้ากินก่อน อย่างน้อบัดนี้พี่น้องเห็นยังอีกบุ อ้วนเห็นว้าย ตกใจอุ้ยแว่นนี่ ทำให้ป้าตกใจไปด้วย ไม่มีอะไรเลย แม่ทำความสะอาดให้เมื่อเช้า บอกว่าให้รอป้าไม่รอ พี่เอสกับนาดาพี่เอสชอบกินมะพร้าว ตาว่าพี่เอสชอบกินมะพร้าว ว่านไปเป่าพัดลมกับพี่เร็ว ใครจะอาบน้ำวะ ใครจะอาบน้ำ ถึงคิวใครแล้ว พี่โอกับพี่ตังอาบแล้วใช่ไหม เหลือคุณนายดิกกะดี กับคุณแวนไปดูคนหาปลาไหม เอาเข้ามาหาปลากันเหรอ อุ้ย ไปเก็บอื้อก่อนเหรอ ไปแว่นไปเก็บอื้อไปโอ้ไปหลังบ้านดีกว่ามันเย็นสบายวะ มาเด้อมาเด้อมีผู้ใดมานำอยู่บ้านนี่ฮะ มาริโอมาริแวน ดิกกี้ ไปลูกไปเย็นสบายเลยข้างหลังบ้านนะมาเร็ว โอ้มาลูกมา ดีกว่านั่งอยู่นั่นน่ะมาเร็ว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  ให้เวียนเอาหอนนะป้าว่านะมันจะไปได้จังไหนมันหอนเว้ย โอ้มาแล้วนะครับทุกคน หมูอ้วนมาแล้วอ้วนมาเร็วๆมันจะเป็นดูแล้วมันจะไปแย่งพัดลมพี่มันนะ นานให้พี่เป่าด้วยแว่นไม่เอาลูกแว่น โอ้ตังไหมบอกพีด <laughs> ไปลูกไป แว่นไป แว่นไม่กวนพี่แล้วลูกพี่นอน เอาละแบบนี้พี่น้องแย่งพัดลมกันแล้วโอ้ไม่เห็นเย็นตรงไหนเลยเหรอป้าเราไปดีกว่า ไปแว่นไปไปกับป้าเร็ว มาชวนพี่วิ่งอยู่ปะเนี่ยมันร้อนนะนี่ ให้แม่นั่งที่เย็นใช่ไหม นั่งนั่งมาแดดมาพี่ตังเว้ย ไปกับแม่ไป แม่เรียกมาหน่อยแม่ แม่เรียกเขาโน่นแม่เก็บอื้อแล้วไปแล้ว นี่สิย่านแดดย่านฮ้อนย่านหนาวอะไรลูกเอ้ยบัดห้าฝนก็ยังแลนอยู่ ปุ๊บปุ๊บโอ้โห โหแสดงว่าผอมลงนะเนี่ยกระโดดขึ้นปั๊บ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 เลย มาริโอมาเร็ว มาริโอ มาเร็วๆปักอ้วนมันย่าน หมูอ้วนมันย่าน เอออยู่นี่ทำไมไม่ร้อนนะ แต่สั่งแมงวี แมงวีมันเยอะ เธอว่าน้ำขึ้นไหมน่ะ ขึ้นเหรอ โอ้น้ำขึ้นทุกวันเหรอ เมื่อคืนตกไหม เมื่อคืนอยู่บ้านฝนตกนะ อยู่โน่นฝนตกนะ โอ้ก็มาแล้วเหรอโอ้มานั่งตรงนี้มา นี่นี่นี่คุณชาย คุณชายเร็วเร็ว บักอ้วน เดี๋ยวพูดไม่พอเดี๋ยวติดเหลือง บอกว่ามวนก็ติดเหลือง เอาไอ้แว่นให้เย็นสบายแล้วป่ะ ป้าตรงนี้มันเย็นนะมันมาขึ้นอยู่ในบาทเลยอยู่ในบาทมันห่อนเปิดพัดลมแหงห่อน เปิดพัดลมแหงทูใส่โอ้ย ดูหมูขุดหลุมนะครับทุกคน <laughs> หมูมันขุดหลุม มันเรื่องชาวบ้านมันนี่เรื่องชาวบ้านไปเราบอกว่านั่นมันมักยุ่งเรื่องชาวบ้านมันได้ยินเสียงเห่า มันได้ยินเสียงเห่าไปแล้วทุกคนไปแล้วมันกระโดดขาคู่ไปแล้วดูดูดูไปหน้าบ้านละ เรื่องชาวบ้านมันเก่งฉลาดค่ะ น่าแม่นนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ